สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับผมเลขนาคราชนะครับเป็นประจำทุกวัน ครับผมกับการไลฟ์สดแนวทาง มัดรวมฮานอยนะครับผมของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม นะครับ แล้วก็นะครับวันนี้จะมีนะครับผมวางแนวทางลาวพัฒนาให้ชมด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นใดๆนั้นนะครับผมเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้นครับผม ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดี สวัสดีครับผม สวัสดีทั้งแปดท่าน สวัสดี พี่น้องทุกท่านครับผม มีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นไปบ้างหรือยังครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับผมนะครับ ก็วันนี้มาสายครับผม ฝนตกแรงมากนะครับที่นครพนมนะครับ นะครับเพื่อจะขับรถมอเตอร์ไซค์มาถึงนะครับ เพราะบ้านผมห่างจากที่ทำงานก็ สิบเจ็ดกิโลนะครับ สิบเจ็ดกิโล เอาละครับผม ก็มาดูครับที่เห็นอยู่นี่นะครับผมเป็นแนวทางนะครับผมแนวทาง ฮานอยรวมของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมนะครับ เมื่อวานผมวางแนวทางไว้นะครับผม สายออกกำลังกายนะครับ วางไว้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ คือช่องนี้นะครับตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับที่ดีมากนะครับ สายออกกำลังกายนะครับในทุกๆวันนะครับ แต่เราไปดูก่อนครับว่าเมื่อวานเข้าๆอย่างไรบ้าง หนึ่งครับผม สายโลกาหนึ่งนั้นก็มาที่นะครับ แปดหนึ่งพินะครับผม แล้วก็ ห้าหนึ่งสาครับผม มาสองรอบนะครับ ตรงนี้นะครับผม ในเจ็ดหน่อยนะครับ ส่วนสองนั้นครับผม ส่วนสองนั้นก็มาเข้าที่นะครับผม อ่า สี่สองปกนะครับผม แล้วก็สามสองสานะครับ สองก็มาสองครั้งนะครับผม สายออกกำลังกายนะครับ ส่วนสามครับ สามเข้ามาที่ เก้าสาม ปกนะครับผม แล้วก็สามสาม วี นะครับผม นะครับ แล้วก็สามสองสานะครับ มาทั้งหมด สี่รอบนะครับผม สี่รอบตรงนี้นะครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่รอบนะครับ ตรงนี้ผมเขียนผิดนะครับ สี่รอบ ก็จะมาทั้งหมด แปด รอบนะครับ ในเจ็ดหน่อยที่ผมทำสถิติไว้ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมคนเก่าก็จะทราบอยู่แล้วเจ็ดนอยมีอะไรบ้าง แต่ผมก็ต้องพูดทุกวัน เพราะว่าในไลฟ์สดนี้อาจจะมีพี่น้องคนใหม่ที่เข้ามานะครับผมสถิติที่เห็นอยู่นี่ผมทำไว้แค่เจ็ดนอยนะครับมีฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยสามัคคีและฮานอยพัฒนาครับผมแต่สามารถใช้กับได้นอยทุกๆนอยนะครับแต่สถิติผมทำใน แค่เจ็ดนอยตามที่ผมสะดวกในเวลานี้นะครับผมนะครับส่วนต่างๆ เอฟ ซี พี่น้องก็ทำเอาเองนะครับผม นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อครับในเมื่อสายออกกำลังกายเข้าไปทั้งหมดแปดรอบนะครับตรงนี้เป็นแปดรอบนะครับนะครับแปดรอบ นะครับ สายออกกำลังกายนั้นสิบห้าคู่เจาะนี้นะครับผมใช้ได้ตลอดนะครับตลอดทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับ นะครับในส่วนของนอยนะครับ ทีนี้ผมเองนั้นคัดไว้สิบห้าคู่เจาะผมคัดไว้ที่ขีดเส้นสีชมพูนี่ครับ คัดไปที่แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามทั้งหมดหกคู่เจาะ ในหกคู่เจาะผมดึงลงมาข้างล่างตรงนี้ครับนี่ครับตรงเขียนว่าชอบมาก ไว้สำหรับสายประหยัดนะครับสายประหยัด เอฟ ซี พี่น้องที่ต้องการสายประหยัดก็ให้เล็งมาตรงนี้นะครับ ในความประหยัดนั้นก็แฝงไปด้วยความเสี่ยงเพราะตัวมันน้อยนะครับตัวมันน้อยลง แต่ก็จะพยายามคัดกับ เอฟ ซี พี่น้องสายประหยัด หรือว่าไม่ประหยัดก็ตามครับคัดลงให้เห็นเหมือนกันหมดตรงว่าชอบมาก นะครับก็จะมีหกตัวนะครับในแต่ละวัน นะครับก็ประมาณสัก เจ็ดแปด วันก็จะหลุดครั้งหนึ่งนะครับเป็นเพราะสูตรนะครับเป็นเพราะสูตร นะครับสูตรที่มาชนกับตัวนี้แหละครับ นะครับ ทีนี้เมื่อวานเข้าตัวไหนทีนี้เราก็มาชมครับ เมื่อวานเข้าไปที่นะครับผม เข้าไปที่กาแปดสิบนะครับผมศูนย์แปดนะครับแล้วเข้าไปที่ เข้าไปที่กานะครับผม แปดห้านะครับผมกามาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าไปที่พิครับแปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งพิล่างนะครับ เข้าไปที่ ห้าหนึ่งสาบนนะครับผม เข้าไปที่นะครับผมสอง สองสามนะครับสามสองนะครับล่าง สานะครับแล้วก็เข้าไปที่พัฒนานะครับผมศูนย์แปดนะครับเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและแถมอีกคู่หนึ่งครับ สามสาม วี ตรงนี้ครับ นี่ครับคู่เบิ้ล สามสาม วี นะ เข้าไปทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่ในสิบห้าคู่เจาะนะครับ ส่วนของนะครับสายประหยัด สายกำลังกายเข้าไปสองรอบ เข้าคู่เจาะไปที่ศูนย์แปด นะครับ เข้าไปที่ศูนย์แปดนะครับผมแล้วก็ศูนย์แปดอีกสองรอบนะครับที่พัดแล้วก็ที่กานะครับผมก็ดีใจ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับ สำหรับแนวทางในทุกๆวันที่ผมวางให้นะครับถือว่ายังเดินดีอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นสูตรที่ผมนะครับลง YouTube มาแล้วสามปีตรงนี้นะครับถือว่าเป็นสูตรระยะยาว เอาละครับทีนี้เรามาดูแนวทางครับผมของวันที่ยี่สิบหกนะครับ หน่อยผมทำไว้แบบนี้นะครับนะครับวันนี้นะครับ มาดูครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมนะครับ นะครับ แนวทางนอยของวันนี้ผมวางรูดไว้นะครับเป็นแนวทางนะครับผมก็เจ็ด แปด เก้านะครับสายออกกำลังกายนะครับ เมื่อเห็นเจ็ด แปด เก้านี้ก็ให้มาโฟกัสตรงนี้ครับว่าชอบมากเจ็ด แปด เก้าหายไปสองตัว นะครับเหลือเก้าตรงนี้ครับ สายกายสายประหยัดนะครับ ในเมื่อเห็นสิบเก้า คู่เจาะนี้แล้วนะครับ โฟกัสมาที่ หกคู่เจาะที่ผมขีดไว้ สิบห้าคู่เจาะที่ขีดไว้มีแค่สี่นะครับ นะครับแสดงว่าส่วนที่มาอีกเพิ่มอีกสองเป็นสูตรต่างๆที่ผมเอาไปชนสิบห้าสูตรนี้สิบห้าคู่นี้ จะเห็นว่านะครับสี่คู่นี้ลงมาตรงนี้ครับมีเก้า หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หกนะครับ เจ็ด หนึ่งและแปด หนึ่งเป็นสูตรชนนะครับผมสูตรชนตัวนี้นะครับผม เอฟ ซี พี่น้อง เอาละครับแคปหน้าจอไว้สวัสดีคุณพี่อ่า อ่าอ่านว่าไงล่ะครับแฮปปี้ล่ะครับแฮปปี้นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับก่อนที่ผมจะพาไปชมนะครับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาบางส่วนนะครับยังไม่สรุปให้นะครับลาวพัฒนาผม นะครับผมเพิ่งทำสูตรลงไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าลาวพัฒนาจะเป็นอย่างไร สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนะครับ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับเราจะย้อนกลับกันไปดูที่นะครับที่มาที่ไปของลาวพัฒนาก่อนก่อนที่จะพูดกันถึงลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เรามาดูลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบห้าก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นสูตรที่ผมทำให้ชมนะครับสูตร นะครับสูตรที่สี่นะครับ เป็นสูตรบนกันล่างนะครับสูตรบนเข้าบนมาตลอด เมื่อวานออกผลอย่างนี้ครับ สูตรนี้นะครับออกผล บนมาหนึ่ง หนึ่งครับ เข้าแค่หนึ่งตัวเดียวครับสูตรนี้นะครับ ปรากฏว่านะครับสูตรนี้ นะครับผมก็นะครับผมจะเก็บไว้ที่หลังบ้านนะครับเห็นไหมครับสูตร นะครับหลังจากเดินมาก็นะครับแต่ถือว่าสูตรไม่ได้หลุดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสูตรวินนี้นะครับสูตรวินนี้นะครับ จะไม่มี ตัวเบิ้ลนะครับสูตรวินจะไม่มีตัวเบิ้ลยกเว้นสูตรประกบนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่ายังติดที่หนึ่งอยู่ สำหรับคนคนทำสูตรนั้นนะครับคนทำสูตรนั้นเขาจะถือว่า ตัวเลขยังเดินก็เหมือนตรงนี้ครับผมสองเห็นไหมครับ มาสอง สองเห็นไหมครับเขาจะมีแค่สองแต่สุดท้ายก็มาเข้าหก แปดตรงนี้ แต่เมื่อวานนี้มาเบิ้ลอีกครับมาหนึ่ง หนึ่งนะครับ นั้นสูตรตรงนี้ผมก็เลยจะเก็บไว้ที่หลังบ้าน นะครับสูตรก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับพอเดินยาวๆปุ๊บก็เริ่มกระพือกระพือปุ๊บเราก็จะถอดเก็บไป มาดูสูตรประกบของสูตรสี่ครับว่าเป็นยังไงบนนะครับบนผมทำให้ชมสองสูตรวันที่ยี่สิบห้า บนครับ นี่ครับบน นะครับ นะครับบน สูตรนี้ยังคงเดินอยู่ครับเข้าตรงไหนครับผมนะครับเข้าที่หนึ่งหนึ่งบนนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ เข้าหนึ่งหนึ่งบนครับตรงนี้นะครับ นะครับสูตรนี้ก็คงจะนำไปใช้นะครับนำไปใช้อยู่นะครับ สูตรนี้นะครับผม ทีนี้นะครับเราก็เห็นอยู่แล้วว่าออกบนนะครับทีนี้มาดูล่างครับเมื่อวาน สรุปแล้วเนี่ยผมให้วางอย่างนี้ครับบนนะครับ นี่เข้าบนนะครับนะครับ บนเข้าอย่างนี้นะครับเมื่อวานสวัสดีคุณพี่ณัฐมนนะครับผม นะครับ ทีนี้นะครับเราเมื่อเราได้บนหนึ่งหนึ่งนะครับเมื่อวานก็ดีใจกับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยครับผม ทีนี้มาดูสูตรล่างครับสูตรล่างผมวางให้สองสูตรเช่นเดียวกันครับ ล่างเข้าไหมครับผมสูตรนี้เห็นไหมครับเดินมาล่าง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 ครับ พอมาถึงเมื่อวานนี้ครับ เด้งขึ้นไปหนึ่งหนึ่งบนครับเห็นไหมครับ ทำไมผมถึงเขียนว่าบนกันล่างนี่ครับเหตุผล ชัดเจนแจ่มใสนะครับ ว่าที่ผมเตือนพี่น้องทุกท่านท่านแบบไหน เราจะเห็นว่าผมนำสูตรมาทำให้ชมนี่ ล่าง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 นะครับ แต่เมื่อวานนี้เห็นไหมครับ หนึ่งหนึ่งเบิ้ลเข้ามาบนนะครับ นี่คือส่วนที่ผมบอกว่า ทุกอย่างไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเห็นผมเขียนว่าบนกันล่างล่างกันบน ให้พี่น้องดีใจกับตัวเองเลยว่ายังดีนะที่มีคนคอยเตือนว่าไม่ให้ประมาทนะครับ ไม่ฉะนั้นทุกท่านก็จะลืมว่า ก็ แอดเลขนาคราชเขียนว่าล่างนี่ไม่เห็นบอกให้กลับหรือไม่บอกว่าให้บนนี่นะครับนี่คือความเสี่ยงถึงบอกว่าแนวทาง นะครับเวลาผมอธิบายผมจะอธิบายเพื่อเกิดประโยชน์นะครับไม่ได้พูดว่าให้ใครนะครับให้เกิดประโยชน์ ทีนี้ในสูตรนี้ผมก็จะถอดเก็บไว้เหมือนกันนะครับ ในเมื่อเขาสะบัดขึ้นไปถึงแม้เขาจะเข้าหนึ่งหนึ่งครับเหมือนกับสูตรที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้เขาจะเข้าหนึ่งหนึ่งผมก็ต้องเก็บไว้ครับทำไมต้องเก็บไว้ครับเพราะเขาเริ่มสะบัดเมื่อสะบัดต้องมีสูตรมาเสียบแทนนะครับ นะครับเป็นที่เข้าใจกันนะครับเป็นที่สูตรหนึ่งครับของล่าง มาดูต่อครับ ทีนี้นะครับ นี่ครับ จะเห็นความแตกต่างเมื่อวานถึงแม้จะได้หนึ่งหนึ่งมานะครับที่ออกบนนะครับ นี่ครับ เด่นล่างของผมไปขึ้นบนหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเด่นนะครับมีเข้าหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยสะบัดขึ้นบนหมดเลยครับ ครับ สูตรที่มีในหลังบ้านเรานะครับ ผมต้องเอาสูตรพวกนี้เก็บไว้เพื่อรอให้เขามาเข้าล่างเดินล่างค่อยจึงนำมาใช้งาน เพราะนั้นในวันนี้นะครับผมก็จะเห็นสูตรใหม่ๆซึ่งผมจะค่อยๆทยอยลงให้นะครับ นะครับถึงแม้ว่านะครับเราจะเข้าหนึ่งหนึ่งก็จริงครับ นะครับนี่ครับถึงแม้เราจะเข้าหนึ่งหนึ่งก็จริง แต่นะครับผมอยากจะบอก เอฟ ซี พี่น้องว่านะครับผม นะครับดีกว่านะครับดีกว่าเดานะครับดีกว่าเดานะครับแนวทางที่ผมพยายามพูดแนะนำนะครับลงมาเสนอนี้นะครับ ถือว่าเป็นแนวทางที่พยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจโดยง่าย ทีนี้มาดูครับ นะครับมาดูของวันที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นะครับ นะครับของวันที่ยี่สิบเจ็ดเริ่มแล้วนะครับ ฟังดีๆนะครับ ของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมเขียนว่าล่างก่อนนะครับนะครับ ล่างนะครับเป็นสูตรที่ยังไม่เคยลงให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ เป็นสูตรที่สองนะครับสูตรที่หนึ่งก็คือที่ผมอธิบายตะกี้นี่ครับผมนะครับสูตรที่หนึ่งตรงนี้คือสูตรที่สองที่มาลงในวันนี้นะครับ นะครับ สูตรที่หนึ่งนั้นครับที่อธิบายไปเขาสะบัดขึ้นบนนะครับ เขาสะบัดขึ้นบนผมเลยยังไม่เอามาใช้นะครับเขาสะบัดขึ้นบน วันนี้ผมจะใช้สูตรนี้นะครับแทนนะครับเป็นสูตรที่สอง จะเห็นว่าเขาเดินมาครับมาดูตรงนี้ครับ ตั้งแต่วันที่ออกเก้าห้าศูนย์สาม เขาเข้าแนวทางของเขาเข้า เห็นไหมครับเข้าหกก็จริงแต่มันเป็นสูตรวินจะไม่มีเบิ้ลเพราะนั้นผมจึงเขียนสัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมแตกต่างจากวงกลมที่เข้าล่าง แต่หลังจากนั้นมาครับผม ชุดวินเขาก็จะเข้าล่างมาตลอด นะครับสูตรที่สองนะครับเข้าล่างมาตลอด นะครับ พอมาถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับผมเมื่อวินแล้วเขาจะได้ทั้งหมดหกคู่เจาะแบบที่เราเห็นนะครับ ตรงนี้คือชุดเต็มสิบห้าคู่เจาะอย่างนี้ครับ นะครับนี่คือสูตรที่สอง ชื่อเขาคือสูตรที่สอง แต่เป็นสูตรแรกที่ทำให้ลงให้ดูสูตรล่างวันนี้นะครับ สูตรเดียวไม่ได้ครับผมพี่น้อง สูตรเดียวไม่ได้ผมจึงทำอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรที่สาม เพื่อจะมาประกบให้พี่น้องชมว่า ไอ้สิบห้าคู่นี้ มันจะมีแนวโน้มมาล่างจริงหรือไม่ก็ต้องใช้ตัวประกบอีกตัวหนึ่งสวัสดีพี่มืนนะครับผม ครับผมขอบคุณครับตามครั้งแรกก็ขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะครับผมทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สามครับที่ผมลงให้นี่ครับผมเขียนว่าสอสามนะครับ ล่างกันบนครับนะครับ นี่ครับ ความสำคัญของสูตรนี้เราก็มาดูครับ สูตรตะกี้ที่ผ่านมาสูตรสองเราจะเห็นว่าเข้าหกล่างตรงนี้ นะครับแต่เขามันเป็นเบิ้ลนะครับ แต่สูตรนี้ นะครับ พอมาถึงตรงนี้ไม่มีหกครับแต่เข้าแปดสามบนนะครับนะครับสูตรเห็นไหมผมพยายามหาสูตรที่มีความแตกต่างชัดเจนเพื่อจะมาอธิบายให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ อธิบายให้ชัดเจน ทีนี้เมื่อใช้สูตรนี้ครับ เมื่อเดินผ่านหกหกแปดสามที่เขาอยู่บน เขาก็สะบัดลงมาล่าง ยาวอย่างนี้เลยครับจนมาถึงเมื่อวานนี้ครับผมนะครับ พอมาถึงเมื่อวานนี้ในจำนวนที่ผ่านมาการเดินทางของสูตรเขาก็มีแจมมาที่บนสองรอบเห็นไหมครับในสูตรเดียวกันนะครับ มาที่รอบที่ออก หก สี่ หก หก สองเขาเข้าทั้งล่างทั้งบนนี่ครับคือวันที่ เอฟ ซี พี่น้องใน ได้เห็นสี่ตัวแตกสามตัวแตกก็คือชุดนี้ด้วยนะครับผมนะครับของลาวพัฒนานะครับนะครับ สองงวดเบิ้ลนะครับผมเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้านะครับ นี่คือแนวทางของสูตรนะครับ สวัสดีคุณพี่ท ทวีชัยนะครับคุณพี่ ผมอ่านไม่ออกนะครับผมขอบคุณครับผม ทีนี้ครับเราก็มาถึงวันที่นะครับเมื่อวานนี้ผลที่ออกห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับก็เข้าล่างอยู่นะครับ พอมาห้าแปดหนึ่งหนึ่งได้ชุดวินนะครับหกตัวอย่างนี้ครับเก้าศูนย์สอง สามสี่หกนะครับ เมื่อได้ ทั้งหมดหกตัวแล้วมาวินก็ได้สิบห้าคู่นี้ นะครับสิบห้าคู่นี้ ในสิบห้าคู่นี้ผมก็จะนำตัวนะครับสิบห้าคู่นี้สูตรสามและสิบห้าคู่นี้ของสูตรสองเอามาประกบมาชนกันเขาก็จะได้ตามที่ผมขีดนะครับ ขีดนะครับ ได้ทั้งหมดหกคู่เจาะนะครับในแนวทางของล่าง นะครับ จากสองร้อยคู่นะครับสองร้อยคู่เหลือหกคู่เจาะ นี่ครับถึงบอกว่าดีกว่าเดานะครับ ในหกคู่เจาะนั้นนะครับผม ท่านก็ให้ท่านกลับไปแคปหน้าจอตรงนี้ว่า แล้วก็มาเทียบใส่ตรงนี้ว่าชนกันหกคู่เจาะหรือไม่นะครับ ทีนี้ก็มาดูหน้าที่ผมยกมานะครับยกมาทั้งสองสูตรมาที่หน้านี้นี่ตรงนี้ผมยกมาอย่างนี้ นะครับ นะครับผมผมยกมาอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเขียนว่าเลขนาคราชวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางลาวพัฒนาล่างกันบนเห็นไหมครับ ทีนี้ผมเริ่มเขียนว่าคำว่าล่างกันบน ทุกครั้งจะเห็นผมเขียนแบบนี้ทุกครั้งนะครับ เพราะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมาถึงแม้สูตรนี้จะระบุเจาะจงไปว่าเป็นล่างนะครับ นะครับเห็นไหมครับ แต่เมื่อนำไปใช้งานก็ควรจะกันบนไว้ด้วยนะครับ ในสองสูตรนั้นผมก็เดินสูตรมาให้เห็นชนกันนะครับสูตรสองและสูตรสาม ที่ผมขีดปากกาสีแดงอยู่นี้นะครับ คือสองสูตรนี้ชนกันชนไปที่ตัวไหนครับ เก้าศูนย์สามหก นะครับ ชนไปที่เก้าศูนย์สามหกเมื่อมาจับวินแล้วก็จะเหลือ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์หก สามหก นะครับ สวัสดีคุณปปมานะครับผมนะครับ นี่คือแนวโน้มว่าหกคู่นี้จะมาล่างนะครับจะมาล่างจากสองร้อยชุดเหลือหกคู่นี้ตรงกับในสูตรที่ผมเขียนตะกี้ไหมครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์หก สามหก นี่ครับ เมื่อเราเห็นหกคู่นี้นะครับ ถามว่านำไปใช้งานได้หรือยังได้แล้วครับ แต่ผมนะครับก็เอาอาศัยว่า ใช้เด่นบนล่างเนี่ยมาดูให้ก่อนว่าแนวโน้มนะครับ หกคู่นี้จะมาล่างจริงหรือไม่หรือจะมาบนนะครับตามที่มันเคยเด้งไปเด้งมาหรือเปล่าเราต้องป้องกัน ผมก็ใช้สูตรเด่นบนล่างครับมาทำให้ชมไว้ ใช้สองสูตร นะครับสองสูตรเราก็จะเห็นว่ามีเก้าตรงนี้ มีศูนย์ตรงนี้ มีสามตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราเริ่มจะเห็นที่มาที่ไปแนวโน้มว่า จะมีเด่นที่เก้า มีเด่นที่ศูนย์มีเด่นที่สามแต่ถ้าเจาะออกมาแล้วตอนนี้เรามีอยู่ในมือหกคู่ใน ทั้งหมดสองร้อยคู่ ในส่วนของล่างกันบน ถ้า เอฟ ซี พี่น้องจะนำไปใช้งานใช้ได้ครับ แต่ผมจะทำสูตร นะครับทำสูตรล่างก็คือหมายว่าสูตรเฉพาะ เจาะจงสิบล่างและหน่วยล่างให้ชมเพื่อจะมาตัดตัวนี้แหละครับ ว่าเขาจะเดินเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกันไหมถ้ามีความแตกต่างสูตรไม่สัมพันธ์แสดงว่า นะครับ แสดงว่าสูตรนั้นจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดหรือผิดนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะทำอีกสูตรหนึ่งลงใน YouTube ในคลิปเพื่อให้รับชมรับฟังเกี่ยวกับสูตรสิบล่าง นะครับสิบล่างและหน่วยล่างก็คือหลักร้อยนะครับ ถ้าสองสูตรนั้นผมทำเสร็จนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมาสรุปนะครับสรุปล่างแล้วก็สรุปบนให้ฟังทีเดียวนะครับ แสดงว่าผมต้องไปลงใน YouTube นะครับลงใน YouTube ทำใน YouTube นั้นอีกก็คือ สิบ ล่างหลักร้อยแล้วก็ คู่เจาะบนนะครับอีกสี่สูตรนะครับอีกสี่สูตรตอนนี้ล่างเราได้แนวโน้มนี้นะครับผม เอาละครับผมทีนี้ส่วนล่างเราพอเข้าใจนะครับว่าที่มาที่ไปของหกคู่นี้คืออะไรนะครับ ขอให้หกคู่นี้นะครับ นะครับเขาเดินต่อนะครับให้เป็นนะครับผม นะครับให้พี่น้องได้นำไปใช้งานและเกิดประโยชน์นะครับสูงสุดจริงๆนะครับผมนะครับเราได้ฟังผมอธิบายทุกอย่างแล้วนะครับว่าสูตรเดินแบบไหนยังไงทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าสูตรสิบล่างและหน่วยล่างคือหลักร้อยจะมาชนพวกนี้ไหม ถ้ามาชนนะครับ เราก็หนักหนักนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องครับผมนะครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม นะครับไลฟ์สดของผมนะครับผม ขออวยพรทุกท่านโชคดีครับผมท้ายนี้ก็ขอเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ